สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหิมะก็ตกลงมาอีกแล้วนะ บีนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้ามันตกเยอะๆเนาะเดี๋ยวบีจะไปทำ snowman นะคะ หรือว่า Schneemann เนาะแต่ว่านะคะ น่าจะตกไม่เยอะนะทุกคนตกลงมาเดี๋ยวก็จะละลายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่เป็นฝนแล้วนะทุกคนมัน ไม่ได้เป็นหิมะนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวตกมาเดี๋ยวก็จะละลายแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะมาพบกับบีอีกแล้วนะคะในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะมาอัปเดตนะคะ อาการป่วยของบีนะกับพี่ๆทุกคนนะคะ อาการป่วยของบีนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ว่านะคะเมื่อ2 วันก่อนนะคะบีก็ไปที่โรงพยาบาลนะทุกคนไปเปลี่ยนพอร์ตนะคะ ก็เป็นวันพฤหัสนะคะบีมีนัดตอน 7:30นะคะ วันนั้นนะคะบีก็จะยุ่งทั้งวันเลยนะพี่ๆบีตื่นแต่ตี 5นะคะ ก็เตรียมตัวเนาะแฟนก็กินกาแฟ อาบน้ำแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ออกจากบ้านกันตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ พอไปถึงที่โรงพยาบาลก็ประมาณ 7:30นะทุกคนบีนะคะมีนัดเนาะบีก็ไปลงทะเบียนนะคะ เตรียมตัวนะคะ พอ ประมาณ 10 โมงนะคะบีก็เข้าห้องผ่าตัดเนาะออกมาอีกทีนึงก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ ก็ใช้เวลาในการผ่าตัดไปนะคะ ทั้งหมดนะประมาณ 2 ชั่วโมงนะทุกคน ก็ไม่ได้ดมยาสลบอะไรนะคะ เขาก็จะฉีดยาชาเนาะ แล้วเขาก็จะผ่านะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสายยาง แล้วก็จะเปลี่ยนตัวพอร์ตให้ใหม่นะคะทำไมนะคะบีถึงจะต้องไปเปลี่ยนพอร์ตนะทุกคน ก็คือนะคะ เดี๋ยวบีจะเล่าอย่างนี้ก่อนว่าพอร์ตเนี่ยบีเปลี่ยนมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ครั้งแรกไปใส่นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ใส่นะคะ พอใส่เสร็จแล้วมันเอียงนะคะ มันเอียงจนเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน แต่มันก็ยังใช้งานได้ก็โอเคไม่มีอะไรก็ คุณหมอก็เลยว่าเดี๋ยวจะแก้ให้มันตรงใช่ไหมคะ ก็ไปครั้งที่2นะคะ ก็ไปเปลี่ยนให้มันตรง ครั้งที่2นะคะ ตรงดีมากเลยนะคะ เรียบร้อยไม่มีอะไรนะคะ แต่พอเมื่อนะคะ3เดือนที่แล้วเนาะ บีก็จะต้องไปตรวจเช็คร่างกายทุกๆ3เดือนนะคะ ปรากฏว่านะคะ สายยางนะคะ มันงอนะคะ มันก็เลยทำให้การไหลเวียนนะคะ หรือว่าการให้ยาลงไปอ่ะ มันไม่ได้นะคะ เขาก็เลยนะคะ มีการนัดอีกนะคะ ว่าเดี๋ยว จะทำครั้งที่3เนาะ จริงๆแล้วครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่3บีก็บอกให้คุณหมอเอาออกไปเลยเนาะ แต่คุณหมอเขาก็ไม่ได้เอาออกให้นะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสายยางนะคะ แล้วก็ตรวจดูสภาพนะคะว่ามันโอเคนะคะ ส่วนตัวบีนะคะ บีก็ต้องมาแบบว่าดูแลตัวเองนะคะ คืออย่ายกของหนักนะคะ อย่ายกมือเร็ว อย่าแบบยกมือสูง อย่ายกมือเร็วนะคะ เพราะว่าใส่พอร์ตลงไปใช่ไหมคะ เนื้อเรามันยังไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ บีก็ไม่รู้ว่า คือมันยังไม่ได้ไปกลมกลืนกันกับพอร์ตอะทุกคนมันยังไม่ได้ไปรัดไว้ใช่ไหมคะ มันก็อาจจะถ้าเกิดว่าบีแบบยกเร็วนะคะ หรือว่ายกของหนักเก่งอะไรมากๆอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบเลื่อนขึ้นข้างบนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยนะคะทำให้แบบว่าพอร์ตเกิดอาการที่แบบว่า จะแบบบิดเบี้ยวนะคะ ยกอะไรประมาณนี้เนาะ บีก็เลยนะคะจะต้องแบบว่า งดการใช้ข้อมือนะคะ ช่วงไหล่ช่วงอะไรพวกเนี้ย แต่ช่วงที่บีผ่ามาใหม่ๆใช่ไหมคะ มันก็จะเจ็บอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ อาการเจ็บมันไม่มีแล้วนะทุกคนมันก็หายแล้วเนาะ จะเจ็บมากๆก็ช่วงผ่าใหม่ๆนะคะ พอเราผ่าใหม่ๆคุณหมอเขาก็จะดูอาการบีก่อนเนาะเขาก็ ผ่าเสร็จใช่ไหมคะ ก็เอามาห้องพักฟื้นนะคะ บีก็จะแบบว่า คุณหมอเขาก็จะดูนะคะ มันก็จะมีอาการบวม เขาก็มีการประคบเย็นนะคะ ให้ยาแก้ปวดเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับบ้านมาแล้วเราก็มาดูแลตัวเองใช่ไหมคะ วัน ศุกร์นะคะ ก็เจ็บบ้างแต่ไม่ได้เจ็บมากนะคะบีก็นอนได้อะไรได้ปกตินั่นแหละ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะทุกคนหิมะนะก็ได้ตกลงมานะคะกับวันคริสต์มาสเนาะทุกคนก็รู้สึกดีนะคะ แต่ว่าตกน้อยนะทุกคนตกเป็นฝนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ละลายไปหมดแล้วนะพี่ๆทุกคนนะคะ ก็บีนะคะก็เลยมาแจ้งอาการนะคะว่าเป็นยังไงนะ แต่ส่วนอาการป่วยของบีนะคะ ทุกคนก็รู้เนาะว่าช่วงแรกๆที่บีทำคลิปนะคะ ก็คือบีป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะบีให้คีโมไปทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ 8 ครั้ง <laughs> ตอนนี้นะคะก็ผ่านพ้นไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คืออยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการไปให้ยาทุกๆ 3 อาทิตย์นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผมก็ขึ้นแล้วนะทุกคนก็ปกติแล้วนะคะ ไปตรวจร่างกายก็ไม่ได้เจออะไรแล้วนะคะ แต่บีมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ การรักษามันเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้นะคะวันคริสต์มาสนะคะหิมะก็ได้ตกลงมานะคะบีก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนเนาะมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งเลยนะ ที่คิดที่หวังนะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้รวยๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่องของบีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ วันนี้นะคะบีก็มาแจ้งอาการป่วยเนาะบีก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของบีนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ